สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณเค้กมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเค้กนะครับ ที่เป็นนักดับเพลิง คืนหนึ่งได้ทำการตรวจงานที่อาคารและก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนสงสัยที่ตามมาด้วยความหลอน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาครับ คุณเค้กมาพร้อมกับเรื่องคืนตรวจงาน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ห้ากันเลยครับ สวัสดีครับคุณเค้ก
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเค้กตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อ่าแถวสีลมครับผม
อยู่แถวแถวสีลมนะ คุณเค้กเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ครับ ยังครับพี่ครั้งแรกเลยฮะ
นี่ คือครั้งแรก และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ใช่ครับผม อ่าย้อนหลังเป็นหลักครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ครับ
อ่านะยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะ
ครับผม
คุณเค้กครับจากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับมาคุณเค้กเนี่ยเป็นเป็นนักดับเพลิง
อ่าใช่ครับผมเป็นอ่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอ่าเป็นเอกชนครับผมเป็นอ่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำอาคาร
อ๋อโอเคประจำอาคารที่หนึ่งก็แล้วกันนะ
อย่างนี้ดีกว่า อ่าครับผม
แล้วอย่าบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณเค้กจะโทรมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับอาคารที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันเนี้ย
อ่าไม่ใช่ครับผมตอนนี้ผมเปลี่ยนที่ทำงานแล้ว
อ๋อโอเค โอเคโอเคแต่ยังอยู่ในสายงานเดิมนะ
ครับผม ใช่ครับผมใช่ฮะ
คืนตรวจงานย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วตอนนั้นคุณเค้กไปเจออะไรมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ครับก่อนหนึ่งก็สวัสดีพี่แจ็คนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าเรื่องเนี้ยครับมันเกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นอ่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับอ่าประจำอาคารหนึ่งนะครับอยู่อ่าย่านธุรกิจเลย
ครับ
นะครับ ทีนี้อ่าเวลาปฏิบัติงานของผมเนี่ยนะครับผมเข้าผัดกลางคืนนะครับผัดกลางคืนก็จะอ่า
อืม
ประมาณสองทุ่มครับถึงแปดโมงเช้า
ครับ
นะครับ คืนนั้นเนี่ยมันเป็นคืนวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาอ่าซึ่งมันเป็นเป็นคืนปีใหม่เลยนะครับ
อืม
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าอ่าด้วยอาคารของผมเนี่ยครับมันเป็นอาคารลักษณะ อ่า มี ออฟฟิเชียลอะครับส่วนส่วนใหญ่จะเป็น official อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยมันจะเงียบมากเพราะว่าสามสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะหยุดกัน
อืมอืม อืม ถูก
นะครับอ่าจะเงียบมาก อ่าผมเข้าเวรเนี่ยประมาณห้าคนนะครับห้าคนโดยห้าคนเนี่ยก็จะแบ่งรอบตรวจกันเป็นรอบๆนะครับอ่าหลักๆที่ผมตรวจเนี่ยก็จะเป็นตรวจพวกอุปกรณ์เกี่ยวความปลอดภัยครับป้ายทางหนีไฟตู้ดับเพลิงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าทีนี้ อ่าก็เข้าเวรกันห้าคนก็แบ่งกันไปตรวจผมเนี่ยก็จับคู่กับน้องคือเราเนี่ยจะพยายามไม่เดินตรวจคนเดียว
ครับ
หนึ่งคือด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนเดียวมันทำอะไรไม่ได้
อืม
อ่า สองคือก็ต้องบอกตรงๆว่าพอพอมันเป็นอาคารมันน่ากลัว
อืม
อ่ามันน่ากลัว ทีนี้ ผมกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับอ่าขอใช้นามสมมุติ ทั้งทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับ
อ่าน้องคนนี้ชื่อน้องต้านะครับผมผมกับน้องต้าเนี่ยได้ตรวจกันรอบสามซึ่งรอบสามเนี่ยมันก็จะรอบตรวจมันอยู่ประมาณอ่าห้าทุ่มครับห้าทุ่ม
อืม อืม
ผมกับน้องต้าเนี่ยก็ก็เดินออกจากจากจากห้องที่นั่งทำงานเนี่ยออกไปตรวจกันตามปกติด้วยความที่เราเนี่ยสนิทกันเราก็จะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันปกติก็คุยกันมาจนถึงหน้าลิฟท์ที่ที่เราจะขึ้นไปทำการตรวจงาน
ครับ
อ่าก็คุยกัน ผมก็กดลิฟต์ไปด้วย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 ความที่แบบไม่ได้สนใจในตอนนั้นว่าว่าลิฟต์มันอยู่จริงๆลิฟต์มันจะควรจะอยู่ที่ชั้น
อา
จี
อา
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีคนใช้งาน
ครับ
อ่าทีนี้ผมก็กดลิฟต์ด้วยไม่ได้สนใจก็ลิฟต์มันก็ค่อยๆลงมาปุ๊บ ในจังหวะที่ลิฟต์เปิดออกเนี่ย
อืม
เราสองคนเห็นผู้หญิงเดินออกมาจากลิฟต์
อืม
อ่าเป็นผู้หญิงออฟฟิศเลยทำงานออฟฟิศเลยคือใส่ผมจำได้ติดตาเลยก็คือใส่กระโปรงอ่าแล้วก็เสื้อสูทนะครับเหน็บแฟ้มซ้ายมือซึ่งสวยเป็นผู้หญิงที่สวยมากด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายเนาะ
เออ
ผมกับน้องเนี่ยพอเห็นผู้หญิงสวยปุ๊บเราก็มองหน้ากันปุ๊บแล้วเราก็มองตามผู้หญิงคนนั้น
ครับ
จนจนลับสายตาไป
ครับ
เราก็ขึ้นไปตรวจงานกันตามปกติขึ้นลิฟต์ไปตรวจงานกันตามปกติ
อา อา
ในระหว่างตรวจงานเนี่ยเราก็คุยกันด้วยความเป็นผู้ชายเราก็แบบเอ้ยน่ารักเนาะอะไรอย่างงี้ก็ก็คุยกันไป ในคืนนั้นเนี่ยครับในคืนนั้นเนี่ย เราก็ตรวจงานไป
อืม
ปรากฏว่าเมื่อกี้ก็ถามน้องว่าแบบ อ่าต้าเมื่อกี้เรารอลิฟต์ลิฟต์มันลงมาจากชั้นไหนอะไรเงี้ย ต้าก็บอกว่าชั้นสิบแปดนะพี่อ่าซึ่ง ชั้นที่ผมจะเริ่มไปตรวจเนี่ยมันจะเป็นชั้นยี่สิบสองไล่ลงมา
ครับ
อ่า ผมก็ทำการตรวจไปเรื่อยๆครับตรวจไปเรื่อยไอ้เรื่องผู้หญิงคนนี้มันก็ยังติดอยู่ในวงสนทนากันระหว่างห้าคนเพราะเพราะเขาสวย
อืม ครับ
เราก็สนทนากันไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ก็คืนนั้นเนี่ยก็ก็ก็ผ่านไปอ่าผ่านไปผ่านไปโดยไม่ได้มีอะไรก็เขาก็ฉลองปีใหม่กันนู่นนี่นั่นเราก็เข้าเวรกันทีนี้พอมาถึงตอนเช้าเนี่ยด้วยความที่เรื่องของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันยังคาอยู่ในวงสนทนาเนี่ย
อืม อืม
อ่าผัดเช้าเนี่ยครับ จะต้องมาเปลี่ยนเวรตอนแปดโมง
ครับ
อ่าเราก็ เราก็คุยให้เพื่อนเราฟังผัดเช้าแบบเนี่ยเมื่อคืนเจอหญิง
อา
อย่างน่ารักเลย
อา
อ่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เราก็บอกรูปพรรณสันฐานไป เสร็จปุ๊บมันมีคนในทีมครับของผัดเช้าเขาก็เลยบอกว่า
อา
พี่มันไม่ใช่นะชั้นสิบแปดมันไม่เคยมีคนทำงานนะ
อา เออเออ
มันจะเป็นผู้หญิงที่ไหน
เออ
ผมก็เลยเถียงว่าแบบจริงๆไม่เชื่อถามต้าดู
ครับ
ต้าก็บอกใช่ผมก็เห็นเขาลืมของหรือเปล่า
อา
อ่าผมก็บอกว่าไม่ใช่อ่ะเหมือนแต่งตัวมาทำงานเลย
ครับ
ก็เกิดการแบบคุยกันในวงอ่าเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ผลัดกลางวันก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ที่ตึกเนี่ยมีกล้อง ซี ซี ที วี
อืมอืม
เดี๋ยวเราไปขอดูกัน
ครับ
ผมก็ไปกัน สามสี่ คนเดินไปที่ห้อง ซี ซี ที วี ซึ่งห้อง ซี ซี ที วี เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ารปภเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นคนดูแล
อืม
อ่าผมก็เคาะเรียกเขา อ่าคนที่ดูแลเนี่ยครับเขาเป็นผู้หญิงอ่ะสูงอายุอ่าสมมุติว่าชื่อพี่พาละกัน
ครับ
เขาก็ถามว่าแบบอ่าไฟแมนเขาจะเรียกผมว่าไฟแมน
ฮะ
อ่าไฟแมนมีอะไรลูกอ่าพี่พาครับผมขอดูกล้องหน่อยครับช่วงเวลาประมาณนี้
ฮะ ฮะ
กล้องเนี่ยตัวหน้าลิฟต์เนี่ยเบอร์นี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาอ่ะก็จะให้เราดูอยู่แล้วเพราะว่าเขาคิดว่ามันมีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยครับจะต้องมีทำเรื่องทำใบขอดู
อ่า
เราก็ดูกันเราก็บอกเวลาเขาเขาก็ย้อนกล้องไป ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อย
อ่า
ปรากฏว่า ในกล้องครับภาพที่เห็นก็คือผมกับน้องต้าเนี่ย
อ่า อ่า
หลบลมครับพี่แจ็ค
เฮ้ยไม่มีผู้หญิงเหรอ
หลบ ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีลิฟต์เปิดครับปกติแต่ไม่มีใครเดินออกมาแล้ว
เฮ้ย เออ
ผมเองอ่ะก็มองมองไปทางที่ไม่มีอะไรเลยแต่เหมือนกับผมมองตามอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ เออ
คือทั้งสองคนอยู่ใน อยู่ในท่าเดียวกันก็คือมองไปทางนั้น
เออเออเออ
ผมก็เลยข้องใจขอดูกล้องตัวอื่นที่มันแพนลับจากจากจากมุมที่หักจากลิฟต์ไปเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรครับพี่แต่ประตู ทางออกเนี่ยมันเป็นประตูอัตโนมัติเป็นประตูกระจกไฟฟ้า
ครับ
เลื่อนเปิด เหมือนมีคนเดินออก
เฮ้ย
แต่ไม่มีอะไรพี่แต่ไม่มีอะไรผมก็ ขอดูอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์พยายามเช็คกล้องหลายมุม ไม่มีครับ
เออ
อ่าเสร็จปุ๊บพี่พาเขาก็เลยถามผมว่า อ่าเค้ก เค้ก เห็นผู้หญิงลงมากี่โมงก็เนี่ยครับตามเวลาเนี่ยครับพี่
อ่า อ่าอ่า
เขาก็บอกว่าอ่าจากชั้นสิบแปดใช่ไหม
อ่า
ซึ่งผมเนี่ยตกใจมากเพราะว่าผมอะยังไม่ได้บอกเขาเลยว่า มันผมเห็นที่ชั้นอะไรอะไรอย่างนี้
ครับครับ
ผมก็เลยถามว่าแบบ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่อ่าเขาก็เลยบอกผมว่า ถ้าสมมุติเล่าให้ฟังอ่ะ อย่าไปบอกใครนะแล้วก็อย่าอย่ากลัวนะเพราะว่าเราเราจะต้องทำงานอยู่ที่นั่นหมายถึงว่าทุกคืนเราก็จะต้องขึ้นไปตรวจ
อืมอืม ไอ้ห้ามไม่บอกใครอะพอได้ แต่ห้ามกลัวเนี่ยดิ
<laughs>
หู แล้วพี่เขาเกริ่นมาขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่
เออ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าโอเคครับ
อืมอืม
ได้พี่เล่าให้ผมฟังหน่อยเขาบอกว่า
อืม
คือด้วยความที่เขาอะอยู่ตั้งแต่อาคารเปิด
ครับ
อ่าหมายถึงว่าบริษัทรปภเนี่ยเป็น subcontract แต่ว่าพี่พาเนี่ยเขาจะดูกล้องเก่งหมายความว่าไม่ว่าบริษัทรปภจะเปลี่ยนไปกี่เจ้าเนี่ยเขาก็จะถูกซื้อตัวไว้อยู่ในตำแหน่งเนี่ย
อืม
ตลอด
อืม
อ่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนอาคารสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะเป็นชั้นเปล่ายังไม่ได้ renovate เลย
ครับ
ก็คือเป็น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 ปูนเปล่าๆเลยสมมติว่าพี่แจ็คจะไปเช่าชั้น
ครับ
พี่แจ็คก็จะต้องไป renovate เองก็คือทำนู่นนี่นั่นให้เป็นออฟฟิศเอง
อืม
อ่าพี่พาเขาบอกว่าชั้นสิบแปดเนี่ยครับตั้งแต่เขาเข้ามาใหม่ๆที่ตึกเปิดมีสายสิญจน์โยงรอบชั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเขาทำเขาทำบุญ
อ่าผมผมคิดอย่างนั้นใช่เขาทำบุญ
เออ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  เออ
อ่าเขาทำบุญผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันเขาทำบุญ
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่าพี่พาเขาทำบุญหรือเปล่าพี่พาบอกว่าแต่
อืม
ผู้หญิงคนเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับสายสิญจน์นั้น
อืม
ผมก็เลยบอกว่าพี่พาแน่ใจได้ไงเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่าพอหลังจากมีออฟฟิศมาเช่าซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่ออฟฟิศปัจจุบันไอ้ปัจจุบันไอ้วันณวันที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นออฟฟิศที่เปลี่ยนมาแล้วสองสามมือ
อืม อืม ครับ
อ่าเปลี่ยนบริษัทออฟฟิศแรกเนี่ยที่เขามาเช่าเนี่ยครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพี่พาก็เป็นรอพอนี่แหละครับ
อืม
อ่าซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้ามาทำงาน
ครับ
อ่า เขาบอกว่าในเช้าวันหนึ่งครับที่รอพอขึ้นตรวจพื้นที่ตามปกติครับ
อ่า
ปรากฏว่า รอพอที่ตรวจพื้นที่ตามปกติเนี่ยเจอผู้หญิงผูกคอตายกับ
เฮ้ย
ราวจับประตูอะพี่
เฮ้ยผูก
ราวจับประตูกระจกอะ
ผูกคอตายเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
อ่าราวจับประตูกระจก
เออ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งด้วยด้วยด้วยความที่พอมันเป็นอาคาร พอมันเป็นอาคารเป็นเป็นแหล่งธุรกิจเขาก็จะพยายามปิดเรื่องถูกไหมครับพี่
เออ เออ
อืม ก็จะพยายามแบบปิดเรื่องไม่ไม่ให้เรื่องมาอ่าก็จะทำทุกอย่างอย่างเงียบที่สุด
ครับ
แล้วผมก็เลยถามว่า แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่าคนที่ผมเจอใช่
อืม
อ่าใช่ผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่พาเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่แค่พวกเราที่เจอ ตอนที่เขาเสียใหม่ๆเนี่ยครับ พอเวลารปภผลัดกลางคืนเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในพื้นที่เลยก็คือมาอยู่รอบๆอาคารหมดเลย
อืม
ไม่กล้าเข้าพื้นที่เลยเพราะว่าลิฟต์เนี่ยจะเด้งขึ้นลงอยู่เนี่ยครับชั้น
อุ้ย
G ชั้นสิบแปดชั้น G ชั้นสิบแปดชั้น G ชั้นสิบแปด
ครับ ครับ
หนักๆเข้าเนี่ยครับ มีอยู่วันหนึ่งรปภเข้าใหม่ตรวจงาน
อืม อืม
กดลิฟต์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าลิฟต์มาด้วยกันรปภคนนั้นก็ไม่สนใจอะไรคิดว่าเป็นพนักงานเนี่ยครับ
อืม อ่า
อ่า พอเขาถึงชั้นสิบแปดปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินทะลุประตูลิฟต์ออกไปเลยครับ
อ่าเฮ้ย
ก็ก็คือประตูลิฟต์ไม่เปิดนะพี่แต่เขาเดินทะลุประตูลิฟต์ออกไปเลย
ตอน ต่อหน้าต่อตารปภนะ
ใช่ครับปรากฏว่ารปภคนนั้นเนี่ยกดวอลั่นเลยหัวหน้าครับเจอผีหลอกหัวหน้าเจอผีหลอก
อุ้ยตาย โอ้ย
สภาพที่หัวหน้ารปภไปเจอคือเข่าอ่อนครับไปไหนไม่ได้
ครับ
นั่งกดวอตัวสั่นอยู่อย่างนั้นเลย
โอ้ย
อ่ามันมีข้อสันนิษฐานหนึ่งครับเขา พูดกันว่า
อืม
คือตรงข้ามตึกผมเนี่ยมันเป็นวัดขนาดวัดประมาณวัดหนึ่งแล้วเขาจะสวดมนต์ข้ามปีทุกปี
ครับ
อ่าพี่พาเขาบอกว่า เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปฟังสวดมนต์เพราะว่า
อืม
มันมีรอพอเคยเจอเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยก็คือมีมีมีการเปิดของประตูลิฟต์มีการเปิดของประตูทางเข้าออกเนี่ย
อืม อืม
แล้วหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยประตูทางเข้าออกก็จะเปิดเองอีกทีหนึ่งและลิฟต์ก็จะขึ้นจาก
ครับ
ชั้น G เนี่ยไปชั้นสิบแปดในคืนวันนี้
ครับ อืม
อ่าในคืนวันนี้ ครับผม
อุ้ย อ่ะ นั่นคือสิ่งที่พี่เขาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผม
ทีนี้แหละหนังชีวิตแหละหลังจากนั้นล่ะฮะ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยผมยังเข้าเวรกลางคืนต่อแต่น้องที่ไปกับผม
เออ เออ
ทำเรื่องขอย้ายไปอยู่กลางวัน
เออ
ซึ่งทีนี้เราปรับเปลี่ยนวิธีการตรวจคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องขึ้นไปตรวจอ่าเขาเรียกว่าชั้นชั้นอ่าโลโซนครับ จากชั้นยี่สิบสองลงมาเนี่ย เราจะไปกันสามคน
ไม่ไปคนเดียวละ
ไปสองก็ไม่เอาพี่
เอาไม่เอาต้องสาม
อย่างน้อยต้องสามคนใช่เพราะว่าอีกอ่าสองคนเนี่ยคอยถือไฟฉายอีก
อ่าอ่า อืม
อีกหนึ่งคนจะต้องเซ็น
อ
ไป
ื
จะได้ช่วยกันดู
ม อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจถูกป่ะถึงแม้จะเจอแต่ก็ยังมีเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ